พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2023 บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นว่าเปโตรและยอห์นพูดอย่างกล้าหาญ ทั้งรู้ว่าทั้งสองคนไม่เคยได้รับการศึกษาและไม่มีความรู้พิเศษใดๆ ก็ประหลาดใจ และระลึกได้ว่าทั้งสองคนเคยอยู่กับพระเยซูเจ้า เมื่อเห็นคนที่หายจากโรคยืนอยู่กับเปโตรและยอห์น เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร จึงสั่งให้ทั้งสองคนออกไปนอกห้องประชุม แล้วเริ่มปรึกษากันว่า เราจะทำอย่างไรกับทั้งสองคนนี้ดี เพราะเขาทำการอัศจรรย์เด่นชัด ทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม รู้ว่าเขาทำเครื่องหมายอัศจรรย์นี้อย่างเปิดเผย เราไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เรายังต้องขู่เขา อย่าให้กล่าวถึงนามนั้นแก่ผู้ใด เพื่อเรื่องนี้จะได้ไม่เล่าลือ แพร่หลายไปในหมู่ประชาชนมากยิ่งขึ้น เขาจึงเรียกเปโตรและยอห์นเข้ามา สั่งอย่างเด็ดขาดมิให้พูดหรือสอนในพระนามพระเยซูเจ้าอีก เปโตรและยอห์นย้อนถามว่า ท่านทั้งหลายจงตัดสินเถิดว่า อะไรเป็นการถูกต้อง เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า จะฟังท่านหรือจะฟังพระเจ้า เราจำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินมา ที่ประชุมขู่สำทับทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่ง แล้วปล่อยไป เพราะไม่พบสาเหตุที่จะลงโทษ และเพราะกลัวประชาชน ทุกคนต่างถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระวรสารบุญมาระโก หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพตอนเช้าตรู่วันต้นสัปดาห์แล้ว พระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่มารีชาวมักดาลาเป็นคนแรก นางคือผู้ที่พระองค์เคยทรงไล่ปีศาจเจ็ดตนออกไป นางจึงไปบอกผู้ที่กำลังร้องไห้เป็นทุกข์ ซึ่งเคยอยู่กับพระองค์ เมื่อเขาเหล่านั้นได้ยินนางพูดว่า พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และนางเห็นพระองค์แล้ว เขาก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้น พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ในรูปแตกต่างไปกับศิษย์สองคน ซึ่งกำลังเดินทางไปชนบท เขาทั้งสองคนกลับมาเล่าให้คนอื่นฟัง แต่คนเหล่านั้นก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกัน ในที่สุด พระองค์ทรงสำแดงพระองค์แก่อัครสาวก11 คน ขณะที่เขากำลังร่วมโต๊ะกินอาหารอยู่ ทรงตำหนิพวกเขาที่ไม่ยอมเชื่อและมีใจแข็งกระด้าง เพราะไม่ยอมเชื่อผู้ที่เห็นพระองค์เมื่อทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ข้อคิดในตอนจบของพระวรสารของท่านนักบุญมาระโกในวันนี้มีความน่าสนใจ เพราะว่าเป็นตอนจบที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากสภาสังคายนาแห่งเมืองเทรนต์ซึ่งตอนจบที่แท้จริงนั้นควรจะเป็นตอนพระคูหาว่างเปล่า ซึ่งจะเป็นตอนจบที่เหมาะสมมากกว่าสำหรับพระศาสนาจักรในยุคแรกเริ่ม แต่ด้วยสถานการณ์ตามยุคตามสมัย ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง จึงเป็นพันธกิจที่พระศาสนาจักรในยุคสมัยต่อมา จะต้องนำข่าวดีแห่งความรักนี้ ไปป่าวประกาศแก่บรรดานานาชาติ ให้ได้ร่วมรับข่าวดีนี้ และให้ได้รับรู้ถึงการไถ่กู้จากองค์พระคริสตเจ้า ที่มีแก่มนุษยชาติ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023